เหตุการณ์พลิกล็อกในศึกวอลเลย์บอลหญิงยูธเกมครั้งนั้นยังคงเป็นบาดแผลที่ฝังลึกในความทรงจำของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยหลายคน มันไม่ใช่แค่การพ่ายแพ้ในเกมกีฬา แต่มันคือการพ่ายแพ้ต่อคู่แข่งที่เราไม่ควรจะแพ้ ในสถานการณ์ที่ทุกอย่างดูเหมือนจะถูกวางไว้บนเส้นทางสู่เหรียญทอง การที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยชุดเยาวชน ภายใต้การนำทัพของ โค้ชยะ ณัฐพลศรีสมุทรนาคต้องชวดโอกาสเข้าชิงชนะเลิศอย่างน่าตกตะลึงให้กับทีมชาติอินโดนีเซียนั้น สร้างแรงสั่นสะเทือนและความผิดหวังให้กับกองเชียร์ทั่วประเทศจนถึงขั้นที่หลายคนเปรียบเปรยว่าอาการ ไมเกรนขึ้นตา เลยทีเดียวคำถามที่ก้องอยู่ในใจทุกคนคือ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ และเสร็จอินโดไปได้อย่างไร ทั้งที่ก่อนหน้านี้เส้นทางของทีมไทยดูสดใสและเต็มไปด้วยความมั่นใจ ก่อนหน้าการแข่งขันรอบรองชนะเลิศ นานาทัศนะและสำนักข่าวต่างๆล้วนเทน้ำหนักไปที่การเข้าชิงของทีมสาวไทย แทบไม่มีใครสงสัยในศักยภาพของนักกีฬาชุดนี้ที่ถูกปลุกปั้นมาอย่างดีและมีผลงานโดดเด่นมาโดยตลอด ยูธเกมในครั้งนั้นถูกมองว่าเป็นเวทีที่ทีมไทยควรจะแสดงความเป็นเบอร์หนึ่งในภูมิภาคอาเซียนได้อย่างไร้ข้อกังขา การเจอกับอินโดนีเซียซึ่งเป็นคู่แข่งร่วมภูมิภาคที่ตามหลังเราอยู่หลายช่วงตัวในแง่ของสถิติและคุณภาพทีม ดูเหมือนจะเป็นเพียงขั้นตอนสุดท้ายก่อนการก้าวเข้าสู่รอบชิง แต่แล้วทุกอย่างก็พังทลายลงอย่างไม่น่าเชื่อ ตั้งแต่เริ่มเกมสิ่งที่เราเคยเห็นในทีมไทยคือความรวดเร็ว ความหลากหลายในการเข้าทำและการเล่นที่ละเอียดรอบคอบกลับดูเหมือนจะหายไปนักกีฬาดูมีความประมาทความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นก็ปรากฏให้เห็นบ่อยครั้ง การรับบอลแรกที่ไม่เข้ามือการตีที่ติดบล็อกหรือออกนอกสนามอย่างง่ายดาย กลายเป็นภาพที่บาดตาแฟนกีฬา บทบาทของโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาคซึ่งเป็นโค้ชที่มีประสบการณ์สูงและเป็นที่รักของแฟนๆถูกตั้งคำถามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในสถานการณ์เช่นนี้ โค้ชยะเป็นที่รู้จักในฐานะผู้สร้างทีมที่มีระบบระเบียบและจิตใจที่แข็งแกร่ง แต่ในเกมวันนั้นดูเหมือนว่าการแก้เกมข้างสนามของทีมงานสตาฟฟ์โค้ชจะไม่สามารถหยุดยั้งโมเมนตัมที่เริ่มเปลี่ยนไปทางฝั่งอินโดนีเซียได้ อินโดนีเซียมาพร้อมกับเกมรับที่เหนียวแน่นอย่างเหลือเชื่อ พวกเขาเล่นแบบไม่มีอะไรจะเสียทุกแต้มที่ได้มาคือการแลกมาด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเท และที่สำคัญคือพวกเขามี อาวุธลับที่ทีมไทยอาจจะประเมินต่ำไปหรือไม่สามารถรับมือได้ทันทอท่วงที ผู้เล่นตัวหลักของอินโดนีเซียแสดงฟอร์มที่เหนือความคาดหมาย พวกเขาตบด้วยความหนักหน่วงและเด็ดขาดในจังหวะสำคัญ การบล็อกที่เคยเป็นจุดแข็งของทีมไทยก็ถูกโจมตีด้วยการตบที่ฉลาดและเลี่ยงบล็อกได้บ่อยครั้ง สิ่งที่ทำให้แฟนๆช็อกยิ่งกว่าเดิมคือการที่ทีมไทยไม่สามารถกลับมาสู่ฟอร์มที่แท้จริงได้ แม้จะมีการพยายามเปลี่ยนตัวผู้เล่น การขอเวลานอกเพื่อปรับแผนแต่ความผิดพลาดก็ยังคงเกิดขึ้นซ้ำๆเหมือนเป็นวัฏจักรที่ติดหลุมความกดดันมหาศาลที่แบกรับในฐานะ ตัวเต็ง อาจเป็นปัจจัยสำคัญที่บีบรัดนักกีฬาเยาวชนเหล่านี้จนไม่สามารถแสดงศักยภาพได้เต็มที่ ผิดกับทีมอินโดนีเซียที่เล่นด้วยความผ่อนคลายและไร้ความกดดัน พวกเขาใช้พลังงานจากเสียงเชียร์และแรงฮึดในการสร้างเซอร์ไพรส์ครั้งประวัติศาสตร์นี้ นักกีฬาอินโดนีเซียแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในตัวเองที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อพวกเขาเห็นว่าสามารถ สู้ได้ และมีโอกาสชนะ ทีมที่เหนือกว่าอย่างไทยจนในที่สุดสกอร์สุดท้ายก็ปรากฏขึ้นพร้อมกับความเงียบงันของฝั่งไทยและเสียงตะโกนแห่งชัยชนะของฝั่งอินโดนีเซีย ผลการแข่งขันนี้ไม่ใช่แค่การลดกรอบ แต่เป็นสัญญาณเตือนครั้งใหญ่ถึงการพัฒนาของวอลเลย์บอลในภูมิภาคอาเซียน อินโดนีเซียแสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ได้เป็นเพียงไม้ประดับอีกต่อไป การลงทุนพัฒนาผู้เล่นเยาวชนของชาติเพื่อนบ้านเริ่มให้ผลผลิตที่น่าตกใจ การที่เราเคยอยู่ในจุดที่เหนือกว่ามาก่อนไม่ได้หมายความว่าเราจะสามารถผ่อนแรงได้อีกต่อไป เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในหมู่แฟนวอลเลย์บอลไทย ทั้งในเรื่องของฟอร์มการเล่นของนักกีฬา การตัดสินใจของโค้ชยะและระบบการเตรียมทีมโดยรวมแฟนแฟนผู้คลั่งไคล้กีฬาที่ตามเชียร์อย่างใกล้ชิดรู้สึกเหมือนถูกหักอก ความคาดหวังที่สูงลิบกลายเป็นความผิดหวังที่หนักอึ้ง บางคนถึงกับตัดพ้อว่าทีมชุดนี้มีศักยภาพที่จะไปได้ไกลกว่านี้มาก แต่กลับพลาดท่าในเกมที่สำคัญที่สุด อย่างไรก็ตามบทเรียนที่ได้จากเกมนี้มีค่ามากกว่าเหรียญทองใดๆ มันคือการตอกย้ำว่าในโลกของกีฬาลูกกลมกลมอะไรก็เกิดขึ้นได้ ความประมาทแม้เพียงเล็กน้อย การขาดความนิ่งในสถานการณ์กดดัน หรือการไม่สามารถปรับตัวเข้ากับกลยุทธ์ของคู่แข่งที่ไม่คาดคิด ล้วนเป็นปัจจัยที่นำไปสู่ความพ่ายแพ้ได้เสมอ สำหรับโค้ชยะและทีมงานคงต้องมีการทบทวนและวิเคราะห์อย่างหนักเพื่อค้นหาสาเหตุที่แท้จริงของความผิดพลาดในวันนั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพจิตใจ ความฟิตทางร่างกาย หรือแม้กระทั่งความเหมาะสมของแท็กติกที่ใช้กับคู่แข่งรายนี้ การก้าวข้ามผ่านความช็อกครั้งนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดในการพัฒนาต่อไปของนักกีฬาเยาวชนชุดนี้ พวกเขายังมีอนาคตที่สดใสรออยู่ การพ่ายแพ้ในวันนี้จะกลายเป็นเชื้อเพลิงสำคัญในการฝึกซ้อมและการแข่งขันในวันหน้า เพื่อให้วอลเลย์บอลหญิงไทยสามารถรักษามาตรฐานและกลับมายืนอยู่บนจุดสูงสุดของภูมิภาค และก้าวไกลสู่ระดับโลกอย่างมั่นคง และไม่ประมาทคู่แข่งใด ๆ อีกต่อไปเหตุการณ์ ชวดชิง ครั้งนี้จึงเป็นเหมือนการกระตุกเตือนครั้งสำคัญที่ทำให้วงการวอลเลย์บอลไทยต้องตื่นตัวและไม่มองข้ามคู่แข่งรายใดในภูมิภาคอาเซียนอีกเป็นอันขาด ฉันได้พยายามสร้างบทวิเคราะห์ที่ยาวและต่อเนื่องโดยลดการใช้หัวข้อให้น้อยที่สุดตามที่คุณต้องการแล้วค่ะ คุณต้องการให้ฉันขยายความในส่วนใดเป็นพิเศษ หรือต้องการให้ฉันลองวิเคราะห์ปฏิกิริยาของแฟนวอลเลย์บอลไทยในโซเชียลมีเดียเพิ่มเติมหรือไม่คะ?